สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ My Castle Beach แล้วนะคะ นี่ร้านน่ารักมากเลยติดริมน้ำเจ้าพระยาอย่างนี้นะคะ มาเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าว่าด้านในร้านนะคะ เป็นยังไงบ้าง ร้านจะมีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ ร้านใหญ่แล้วก็สวยมากๆนะคะ ต้องมาถ่ายรูปสาวๆนี่ห้ามพลาดเลยนะ ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันตั้งแต่เมนูน้ำก่อนละกันเนาะอันนี้เป็น Blue Ocean นะคะ สีฟ้าเข้ากับร้านเลย เข้ากับชุดด้วย อ่ะ หวานเปรี้ยวซ่ากำลังดีนะคะ เมนูนี้สดชื่น กินแล้วสดชื่น มาต่อกันอีกเมนูหนึ่งสั่งไปสองอย่าง อันนี้จะชื่อเมนูว่า My Cluster Berry นะคะ นี่จะออกเปรี้ยวๆนมๆนะคะ ให้เด็กๆน่าจะชอบ เดี๋ยวมากันที่เมนูของทานเล่นนะคะ อันนี้จะเป็นพล่าหอยเชลล์นะคะ ดูแซ่บอยู่นะ เดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า รสชาติจะออกไปทางเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด มาต่อกันที่ main course นะคะ เราสั่งเป็นผัดไทยกุ้งแม่น้ำนะ อันนี้จะเป็นผัดไทยที่ดูแต่เส้นหนึบๆนิดนึงนะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะโปะด้วยกุ้งแม่น้ำ ร้านนี้นะคะ เขาก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเนาะ ตรงสะพานพระนั่งเกล้านะคะ กินกุ้งแม่น้ำก็จะได้ feel นะคะ กุ้งเยิ้มๆนะคะ กุ้งคำโตๆนะ ตัวเส้นนะคะหนึบนุ่มมากนะแล้วก็ตัวซอสอะมันเคลือบไปกับเส้นแบบดีมากซอสเข้มข้นนะคะแบบเปรี้ยวหวานครบรสนะคะเปรี้ยวหวานเค็มส่วนตัวกุ้งเนี่ยเนื้อกุ้งแบบแน่นเด้งนะคะแล้วก็จะมีความแบบได้กลิ่นอายความเผาเนาะเป็นกุ้งเผานะคะก็ เมนูนี้โอเคเลยนะคะก็สามารถสั่งกันได้ส่วนอันนี้ก็จะออกไปทางแบบเผ็ดๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอทานอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาต่อที่ของหวานนะคะ นี่นะคะมาต่อกันที่ของหวานน่ากินมากเลยอันนี้จะเป็น Nutella toast นะคะก็จะเป็น toast ข้างล่างเนาะแล้วก็จะเป็นซอส Nutella กับสตรอเบอรี่แล้วก็ไอศกรีมวานิลานะคะ นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นไซรัปแต่ไม่รู้เป็นไซรัปอะไรเดี๋ยวมาลองชิมกัน ดูชุ่มฉ่ำอยู่นะ นี่นะคะจะหมุนให้ดูหน้าตา เรามาเริ่มชิมกันตัว toast ก่อนนะคะว่าตัว toast เป็นยังไงบ้าง อืม อืม ชุ่มฉ่ำ รู้สึกว่าจะเป็นน้ำผึ้งเนาะ อืม สตรอเบอรี่หวานเลย ดี เราลองไอติมกัน อืม ทุกอย่างคือเข้ากันมาก ตัวขนมปังก็ดีซอสดีสตรอเบอรี่หวานดีมากอันนี้ไอติมวานิลาก็คือดี สายหวานนะคะมาลองได้เมนูนี้ อืม ตัววิปครีมจะออกไปทางค่อนข้างมาทางจืดหน่อยนะไม่ค่อยหวานก็แนะนำว่าให้เอาตัวเนี้ยราดนะคะ เลย อ้วนนะ <chuckles> ถามใจดู อืม ราดอันนี้แล้วดีขึ้น อืม ค่ะก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ถ่ายรูปกันแบบจุกๆเป็นร้อยเป็นพันรูปนะเดี๋ยวต้องไปเลือกลงอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็อาหารนะคะก็ ตัวผัดไทยเนาะผัดไทยกุ้งแม่น้ำอันเนี้ยอร่อยเลยนะคะแล้วก็ตัวผ้าหอยเชลล์อันนี้จะเผ็ดๆไปนิดนึงเนาะแล้วก็ขนมนะคะขนมที่เราสั่งจะเป็น toast นะคะ Nutella toast อันเนี้ยก็คืออร่อยหวานกรุบนะคะก็สายหวานก็คือมาลองกันได้นะคะขนมร้านนี้เครื่องดื่มร้านนี้ก็คืออร่อยน่าทานทุกอย่างเลยนะคะอาหารก็มีที่จอดรถเพียบพร้อมนะคะถ่ายรูปแบบกระจุกๆแก๊งสาวๆมาเมาท์มอยกันได้นะคะร้านนี้ชื่อว่าร้าน My Castle Beach นะคะอยู่ตรงสะพานพระนั่งเกล้านะคะ สำหรับการเดินทางนะคะ ก็จะเดินทางได้ 2 วิธีเนาะก็ถ้าเกิดใครขับรถมาก็มีที่จอดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่มีรถใช่ไหมก็สามารถนั่ง MRT สายสีม่วงนะคะ มาลงที่สถานีไทรม้าได้นะคะ แล้วก็อาจจะต่อวินมอไซค์หรือต่อแท็กซี่ต่อมานิดหน่อยนะคะ นิดเดียวเท่านั้น ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ